เป็นไงวันนี้นาวาพาทอล์ก
นาวาพัททอครับ
ไม่รู้ EP ไหนแล้วไม่เป็นไรแต่ประกายมีอะไรจะพูดคุยเกี่ยวกับ NavaLiving ของเราในวันนี้ไหม
ก็เกี่ยวเนื่องมาจากที่เราไปบรรยายหรือไปแบ่งปันเนี่ยมาหลายครั้งแล้วครับพี่
ครับ ครับ
ทีนี้ก็คือผมมีคำถามเพื่อให้ชาวนาวาลิฟวิ่งหรือเพื่อนๆของเราได้ทราบนะครับ
ครับ ครับผม
ธรรมะพระราชทานที่ไปบรรยายเนี่ยครับพี่มีความเกี่ยวเนื่องกันกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยังไงครับ
โอ้เยี่ยมเลยสาธุเลยคำถามนี้อยากจะให้ทุกคนที่ได้ฟังอยู่แล้วก็น้องประกายด้วยนะครับได้น้อมจิตน้อมใจ นึกถึงความดีของบรรพบุรุษไทยจนมาถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นองค์ความรู้ล้ำค่าที่รัชกาลที่ 9 พระราชทานมาจากสิ่งที่ท่านทรงงานทั่วประเทศแล้วท่านเห็นข้อดีของแต่ละพื้นที่นำมาสู่คำว่าภูมิสังคมประเทศไทยมีหลายภูมิสังคมมีสิ่งดีมากมายท่านจึงนำมาทดลอง จนเห็นผลเป็นที่ประจักษ์และท่านบอกว่าบรรพบุรุษของไทยทำไว้ดีแล้วผลการทดลองนั้นแหละท่านสรุปความได้ว่าบรรพบุรุษไทยสร้างชาติสร้างแผ่นดินส่งต่อกันมาถึงพวกเรานี้หัวใจก็คือการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงท่านคิดหลักปรัชญานี้ขึ้นมาจากบรรพบุรุษไทยที่ส่งต่อกันมานี่คือชัดเจนมากและท่านก็บอกว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละจะเป็นหลักฐานของตนเองรากฐานของสังคมเป็นเหมือนเสาของบ้านนี่คือสิ่งที่ล้ำค่า
ครับ มันเสาของบ้าน
และท่านก็บอกไว้ด้วยนะว่าพื้นฐานสำคัญคือหัวใจสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือความรู้และคุณธรรม
ครับ
สองเงื่อนไขสำคัญคือความรู้และคุณธรรมถ้าท่านเปรียบให้เราเห็นท่านบอกว่าความรู้เปรียบเสมือนเครื่องยนต์เรือ เครื่องยนต์รถคุณธรรมเปรียบเสมือนพวงมาลัยรถ
ครับ
แล้วก็หางเสียเรือ
หางเสือ
หางเสือเรือ
ครับ
มันจะทำให้รถและเรือไปในทิศทางที่ถูกต้อง เงื่อนไขสำคัญสองเงื่อนไขนี้แหละก็คือความรู้และคุณธรรม
ครับ
วันนี้โครงการธรรมะพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือธรรมนาวาวัง
ครับ
หรือเรือหลวงแห่งธรรม หลักปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์หรือจัดสัจศาสตร์เพื่อการพ้นทุกข์ก็แล้วแต่ให้รู้ว่าธรรมะพระราชทานนี้มาเสริมตรงเงื่อนไขคุณธรรมพื้นฐานคือสองเงื่อนไขคือความรู้และคุณธรรม
ครับ
ธรรมะพระราชทานมาเสริมตรงเงื่อนไขของธรรมะ
ไขของคุณธรรม
คือคุณธรรม
ครับ ครับผม
ถ้าไม่มีธรรมะแล้วคุณธรรมก็จะเป็นคุณนั่นแหละทำผมไม่ทำมันจะเป็นแบบนั้นไปงั้นให้มีความรู้มากแค่ไหนก็โกงบ้านกินเมืองเอาเปรียบสังคมตนเองและผู้อื่นวันนี้ถ้าเรามีธรรมะพระราชทานก็คือมียา2เม็ดเริ่มที่2เม็ดจากทั้งหมด7เม็ดพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเน้น2เม็ดเม็ดแรกคือระลึกถึงพระรัตนตรัยถ้าระลึกได้ตลอดย้ำๆซ้ำๆเราจะมีศรัทธาอย่างลงมั่นในพระรัตนตรัยเมื่อศรัทธาอย่างลงมั่นแล้วเราจะเกิดความรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตเราจะทันได้ทักอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตได้ทุกๆเวลาไม่ว่าอารมณ์นั้นจะผ่านการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความรู้สึกโลภความรู้สึกโกรธความรู้สึกชอบความรู้สึกหงุดหงิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตมันจะรู้สึกได้ทันทีงั้นแล้ววันนี้ถ้าเรามียา2เม็ดนี้จากธรรมะพระราชทานก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีธรรมงั้นเมื่อคุณธรรมเราพร้อมธรรมะเราพร้อม
ครับ ครับ
เราก็จะทำให้การเดินทางบนเส้นทางของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมันจะเกิดประโยชน์กับตนเกิดประโยชน์กับท่านก็คือหลักธรรมะพุทธเจ้าครับยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมนี่แหละครับคือสิ่งที่ล้ำค่ามากๆงั้นแล้วสรุปความวันนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ให้ทุกคนทุกท่านรู้เลยว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและธรรมะพระราชทานเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำ
ครับ ครับ ครับ
น้ำนมกับน้ำเข้ากันได้นะลองเทผสมแล้วคนแต่ถ้าเป็นน้ำมันกับน้ำแยกชั้น
ไม่แยกชั้น ครับ ครับ
งั้นแล้วธรรมะพุทธเจ้าจริงๆเฉกเช่นเดียวกันกับ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับธรรมะพระราชทาน เพราะว่ารัชกาลที่ 9 ครองแผ่นดินโดยธรรมใช้ธรรมในการครองตนจนนำมาสู่ความรู้ล้ำค่า
ครับ
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราเหมือนกันทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกของทุกศาสนาและทรงเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
งั้นแล้ววันนี้ในหลวงมีธรรมพวกเราก็น้อมนำที่จะสืบสานรักษาต่อยอดด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าเฉกเช่นพระองค์ท่านก็จะทำให้ธรรมะพระราชทานกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวกันไหมแบบนี้เกี่ยวไหม
เกี่ยวครับพี่
ถ้าจะมองในมุมธรรมก็เป็นธรรมที่เป็นปฏิจจสมุปบาทซึ่งกันและกันอาศัยกันและกันนะก็เป็นประโยชน์เนาะ
ครับ
หวังว่าก็ต่อไปเราก็ได้มั่นใจว่าการเดินทางธรรมการศึกษาธรรมะไม่ว่าจะในแง่ไหนก็แล้วแต่ถ้าพี่หนุ่ยขอแนะนำธรรมะพระราชทานเป็นธรรมที่ง่ายด้วยยา2เม็ดถ้าใครมีอัธยาศัยในการอ่านพระไตรปิฎกหรือฟังธรรมจากแหล่งใดก็แล้วแต่ก็ได้อนุโมทนาสาธุเลยเกิดประโยชน์กับเราอยู่แล้วแต่ธรรมะพระราชทานว่าด้วยความง่ายในการเข้าถึงและปฏิบัติได้ทันทีทุกเวลาเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
งั้นก็ขอบคุณกับคำถามและก็ขอแบ่งปันกับทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ